สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน KF68 นะครับเกิดจากแม่บามันลูกผสมนะครับในวัย 5 เดือนนะครับ ก็ทำเขาประมาณ 4 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ แผลเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ นี่ ดู ลำตัว เนื้อหนังนะครับ แข้งขาก็ทำได้ดีนะครับ ก็ ทำได้ดีกว่าแม่ครับ ดูข้อขาแม่ครับอ่อนนิดนึงนะครับพอใส่ KF68 ไปนี่ ค่อนข้างที่จะ นี่ ก็นี่เทียบกับแม่เลยครับ ดูครับ นี่ เป็นพัฒนาการ 5 เดือนนะครับนี่ ชื่อน้องถุงทองนะครับ ดู ติดตามตัวนี้ให้ดีนะครับ แล้วไปชมตอนอายุประมาณ 1 ปีนะครับ หรือว่า ประมาณ 2 ปีนะครับ เพราะว่าวัวโครงสร้างนี่ เนื้อกล้ามเนื้อจะมาช้านะครับ กล้ามเนื้อจะมาช้านิดนึงนะครับนี่ต้องรอให้เนื้อมาเติมเต็มนะครับ ก็ท่านใดที่ ผสม KF68 ไปก็ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวัง นี่ ดูครับ ตัวนี้ผมก็มาถ่ายเรื่อยนะครับ มาถ่ายเป็นประจำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าการจ่ายลูกของ KF68 จะเป็นแบบไหนนะครับนี่ดู ผมชอบที่วงคอนะครับ แล้วก็เนื้อตัวของเขาแล้วก็ แข้งขานะครับ ขา แม่ก็ยังผสมไม่ติดนะครับ แม่ก็ล้างมดลูกไปแล้วนะครับ ยืดสวย นี่ดูหน้าหวานนะครับนี่ ก็เก็บไว้พัฒนานะครับนี่เก็บไว้พัฒนา ต่อยอดนะครับ พัฒนาต่อยอดเรื่อยๆในวัวที่ราคาไม่ดีแล้วก็พัฒนา วัวของเราไว้นะครับ นะ F1 F2 F3 F4 นะครับไปถึงเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เกษตรกร ทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะ พัฒนาวัวนะครับ นี่ ยืดสวย ก้าวปึ๊บหยุด นี่ หันมา นี่ครับ เป็นโลก KF68 เดี๋ยวแม่ท้ายสูง150บวกนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนี่ ดู แข้งขาลำตัว นะครับ เรียกว่า ทำได้ดีดีกว่าแม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ